โอ้ ใกล้วันพระ บ้านปรีชาไฟสว่างเลยครับ พอดีมาดูไก่ค่ำไปหน่อย อ๋อ บ้านสว่างเลยนะครับ ไฟเขาออกเลยนะ ฮะ เป้ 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 เออ แปลกจัง ไฟสว่างเลย หนุ่มเป้ เป้ เนี่ย แปลกจัง ไฟบ้านปรีชาสว่างเลยเนี่ย เออ ไฟพลังงานแสงอาทิตย์อะที่ติดไว้ให้เขานี่ ออกแสงสว่างเลยนะนี่ เออ เนาะ เป็นบุญ เป็นบุญเนี่ย เพิ่นไปแอ่ววัดแอ่ววาแล้วนะ คุณตาคุณลุงเพิ่นนี่ คุณตาคุณยาย ช่วงนี้เทศกาลงานปอยเด้อ อีกหน่อยช่างเคิ่ง ก็เป็นงานปอยหลวง บุญใหญ่บุญหลวงเด้อ ไปเอาผลกินผลทาน วัดบ้านใกล้เรือนเคียง วัดพี่วัดน้อง ไปแอ่วรับบุญรับกุศลทานได้ครับ ไปเลยเด้อ มาแอ่วดูไก่ค่ำไป ดูไก่หลับแล้วมั้ง โอ้ มาเห็นไฟสว่างพอดี เดี๋ยวลูกอ่ะ โอ้ ไก่ข้าหลับเลย เดี๋ยวได้ข้าเอ็นดูพวกเอง ดูไก่หน่อย เอาลูกอ่ะ โอ้ หลับขึ้นคอนหมดละ เอาลูกอ่ะ มา มา ข้าเอากล้วยให้นะ เร็วเร็วเร็ว เร็วลงมาเร็ว นี่ เร็วเร็วเร็ว เร็วลงมา ลงมา กินกล้วยหวานๆ เร็ว มา ลงมาลูก ลงมา มาเร็วเร็ว เร็ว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  มา มา โทษที โทษที มาค่ำไปหน่อย เร็วเร็วลงมา มาเร็ว มาลูกมา มา มา วันพุธค่อยกิน ดีๆ วันนี้ มาลูกอ่ะ เร็วเร็วเร็ว มา มาลูกอ่ะ อ่ะ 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 กิน กินเลยลูก กินเลย มาค่ำไปหน่อยนึง ไหนอีกตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ ขึ้นคอนกับแม่ได้แล้ว <laughs> โอ้ แม่เขาฝึกวิทยายุทธตั้งแต่เล็กๆ เลย ให้ขึ้นนอนบนคอนด้วยกันเลยอะ โอ้ มันฝึกข้ามขั้นหรือเปล่านี่ฮะ มันนับ 1 ถึง 9 เลยนี่หว่า ไม่ใช่ 1 2 3 4 5 นี่ มันเล่น 139 เลยนี่หว่า เออ 139 อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ กินก่อน กินก่อน นี่ อ่ะ เอากินก่อน กินก่อน ค่อยพาลูกขึ้น กินก่อน กินก่อนค่อยขึ้นค่อยหลับค่อยนอน โทษทีข้ามาค่ำไป พวกค่อยกินใหม่ พวกเดี๋ยวให้ย่าเอาผักมาให้ พวกค่อยเอาผักนะลูกนะ โทษทีโทษที ข้านี้มาค่ำ อภัยให้แก่ข้าก็แล้วกัน นะ อภัยให้แก่ข้า ข้ามาช้าไป ข้ามาค่ำไปหน่อย มาค่ำไปหน่อย ถ้าไอ้ชามีชีวิตมันจะว่า โอ้เอามาค่ำมาแต่มาค่ำแต่ทำว่า โอ้ข้ามาของข้าอย่างนี้ตลอดเลยชาเอ้ย ตอนเป็นคนมึงก็หูอยู่ เวลากูไม่ใช่ว่า เป็นมั่นเป็นเหมาะ สะดวกเวลาไหนกูก็มาเวลานั้น มาแค่นี้ เด้อคุณตาคุณยาย พาลูก ไปแอววัดแอววาเด้อ วัดช่างเครื่องอยู่ไม่ไกล วัดพี่วัดน้องไป ร่วมกินร่วมทาน เอาผลาอานิสงส์ได้เด้อพี่น้องคนทานไว้แล้ว